ออกฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับหนังของก้องห้วยไร่ ปะฉะดะ สองพันยี่สิบสี่ โอ้โห โดนวิจารณ์สนั่นหวั่นไหว โดนวิจารณ์อย่างไรบ้าง ยายมีตัวอย่างของคำวิจารณ์ค่ะ จากเพจ Get นะ The Movie มานำเสนอ ปะฉะดะ สองพันยี่สิบสี่ เขาวิจารณ์ไว้แบบนี้ฟังนะคะ คุณก้องห้วยไร่ เราไม่เชื่อว่านี่คือหนังปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่หนังไทยคุณภาพหลายเรื่องเข้าฉาย ขนาดหนังที่ผมบอกว่ามันห่วยนักห่วยหนาคุณภาพมันยังดีกว่านี้ และให้ตายเถอะคุณ ภาพหนังดีกว่าเลว สองพันสิบแปด นิดหนึ่ง แต่เนื้อเรื่องแม่งเทียบไม่ติด กาก มันคือคำตำหนิที่ผมมีให้กับหนังเรื่องนี้ ทุกอย่างมันกาก มุมกล้องกาก เสียงเอฟเฟกต์กาก ซี จี กาก การใส่เสียงประกอบกาก อัดเสียงกาก การเดินเรื่องกาก ปมกาก แอคชั่นกากแต่เท่ การแสดงกากแต่ดีบางคน แม้แต่การใส่ซับอังกฤษ กูนึกว่าคนเดียวกับคนทำซับเลว สองพันสิบแปด แม่งกากชิบหาย อุ๊ย มุกตลกคือสิ่งที่ผมกำหมัดมากที่สุด มันไม่ฮา มันไม่เข้าจังหวะ แถมตอนไหนมีมุกตลกตอนนั้นจะมีเสียงเอฟเฟกต์ตลกที่เห็นได้ตามคลิป YouTube ทั่วไป มันไม่ควรกับการมาใส่ในหนังอ่ะ แย่ยิ่งกว่าละครคุณธรรมตาม TikTok อีก ไม่อยากเชื่อจริงๆว่านี่คือหนังอ่ะ อุ๊ย ต่อนะคะ เนื้อเรื่องพอเข้าใจได้ ทุกอย่างมันจะดีมากถ้าอยู่ในบริบทของทุนสร้างที่สูงกว่านี้ นักแสดงคิวว่างเยอะกว่านี้พอมันอยู่ในบริบทงบน้อยและคิวนักแสดงน้อยมันเลยต้องตัดส่วนดีๆหลายอย่าง เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องที่เป็นจุดขาย และส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นมุกตลกที่ไม่จำเป็นกับเนื้อเรื่องทั้งนั้น เพราะเขาต้องการขายความตลก ทำให้ช่วงที่อินได้มันไม่อิน และบอกเลยว่าคนเขียนบทแม่งกล้าเขียนมากวงเล็บไปดูเอาเอง แล้วจะมีคนไปดูไหมล่ะคะเนี่ย <laughs> แต่สุดท้ายก็ออกมาเละอย่างที่เห็นแหละ และเป็นห่าไรต้องหัวเราะทุกๆห้าวิ ภาคตัวร้ายทีไรแม่งหัวเราะตลอดเลย โคตรน่ารำคาญเลยอะ แอคชั่นเท่นะ แต่ไม่จำเป็นมันดูฝืนมากไปหน่อย เน้นทำแอคชั่น real ๆ cool ๆ จะดูดีกว่าเยอะเลยเอาจริง หนึ่งในหนังน่าอนาจใจแห่งปี กับความชุ่ยที่หาแทบไม่ได้ในหนังยุคนี้ แต่ถ้าคุณชอบนุกปายก็ไม่ควรพลาดเป็นอันขาด ถึงแม้เราไม่ได้ดูเฟื่อน แต่เราเซนได้เลยว่าทั้งคู่แสดงดีขึ้นวงเล็บนิดหนึ่ง ให้คะแนนไปเลยค่ะเต็มๆ ลบสองเต็มสิบ ฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือหนัง สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ พูดขนาดนี้แล้ว ด้อมส้ม เอฟ ซี กล้องห้วยไร่ จะไม่ไปดูความกากของหนังเรื่องนี้หน่อยละคะ ตอนนี้ลดค่าตั๋วเหลือ สามสิบเก้า บาทแล้วนะ ใส่ว่าสิบอทิมกัน ใส่ว่าจะมีกันและกัน อย่าลืมไปดูนะจ๊ะ